การพัฒนาขีดความสามารถทางทหารของกองทัพลาวในช่วงหลังได้กลายเป็นประเด็นที่สร้างความประหลาดใจและแรงสั่นสะเทือนไปทั่วภูมิภาคอาเซียนอย่างชัดเจน เมื่อมีการเปิดเผยภาพและข้อมูลเกี่ยวกับอาวุธยุคใหม่ โดยเฉพาะโดรนทางทหาร และระบบขีปนาวุธที่มีบทบาทเปลี่ยนรูปแบบการป้องกันประเทศของลาวจากเดิมอย่างสิ้นเชิง ความเคลื่อนไหวนี้สะท้อนว่าลาวไม่ได้จำกัดตัวเองอยู่กับกองทัพขนาดเล็กที่เน้นการป้องกันภายในอีกต่อไป แต่กำลังก้าวเข้าสู่ยุคของสงครามสมัยใหม่ที่ใช้เทคโนโลยีเป็นตัวขับเคลื่อนหลักโดรนที่ถูกนำมาใช้งานมีทั้งแบบลาดตระเวน และแบบโจมตีซึ่งช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการตรวจการพื้นที่ชายแดนการเฝ้าระวังทางยุทธศาสตร์และการตอบสนองต่อภัยคุกคามได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำมากขึ้นโดรนเหล่านี้สามารถบินได้นานส่งข้อมูลภาพและพิกัดแบบเรียลไทม์ลดการพึ่งพากำลังพลในพื้นที่เสี่ยงและทำให้การตัดสินใจทางทหารมีประสิทธิภาพสูงขึ้นขณะเดียวกันการปรากฏของระบบขีปนาวุธไม่ว่าจะเป็นการฝึกซ้อมหรือการแสดงศักยภาพเชิงสัญลักษณ์ก็เพียงพอที่จะทำให้ประเทศเพื่อนบ้านต้องหันมาจับตาและประเมินสมดุลอำนาจใหม่อีกครั้งแม้ลาวจะไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดเชิงเอ เทคนิคอย่างเป็นทางการแต่การเคลื่อนไหวดังกล่าวสะท้อนถึงการยกระดับศักยภาพด้านการยับยั้งซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของยุทธศาสตร์ความมั่นคงสมัยใหม่นักวิเคราะห์หลายฝ่ายมองว่าการเสริมกำลังนี้ไม่ได้หมายถึงการเตรียมทำสงครามเชิงรุกแต่เป็นการสร้างความสามารถในการป้องปรามและรักษาอธิปไตยของประเทศท่ามกลางสภาพแวดล้อมด้านความมั่นคงที่ซับซ้อนมากขึ้นในอาเซียนการมีอาวุธไฮเทคอย่างโดรนและขีปนาวุธทำให้รูปแบบการรบเปลี่ยน จากการเผชิญหน้าโดยตรงมาเป็นการควบคุมข้อมูลข่าวกรองและการโจมตีจากระยะไกลซึ่งเป็นแนวโน้มเดียวกับกองทัพ ชั้นนำของโลกความเปลี่ยนแปลงนี้ยังสะท้อนถึงความร่วมมือด้านการทหารและการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากต่างประเทศที่ช่วยให้ลาวสามารถก้าวข้ามข้อจำกัดด้านงบประมาณและทรัพยากรได้อย่างมีนัยสำคัญสำหรับอาเซียนการพัฒนาศักยภาพของกองทัพลาวถือเป็นทั้งความท้าทายและแรงกระตุ้นเพราะในด้านหนึ่งอาจสร้างความกังวลเรื่องการแข่งขันด้านอาวุธ แต่ในอีกด้านหนึ่งก็ผลักดันให้ประเทศต่างๆต้องเร่งปรับตัวพัฒนาความร่วมมือและสร้างกลไกความมั่นคงร่วมกันมากขึ้นเพื่อรักษาเสถียรภาพของภูมิภาคโดยรวมแล้วการปรากฏของอาวุธใหม่โดรนและขีปนาวุธในกองทัพลาวไม่ได้เป็นเพียงการอัปเกรดด้านยุทโธปกรณ์แต่เป็นสัญญาณสำคัญว่าภูมิทัศน์ด้านความมั่นคงของอาเซียนกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วและทุกประเทศจำเป็นต้องจับตาความเคลื่อนไหวนี้อย่างใกล้ชิดเพราะนี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ที่สมดุลอำนาจในภูมิภาคไม่เหมะ